สวัสดีค่ะ พบกับรายการ SaiYai Academic นะคะ วันนี้อาจารย์น้ำหวานก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอให้กับน้องๆมัธยมศึกษาตอนปลายที่กำลังหาที่เรียนในรั้วมหาวิทยาลัยกันนะคะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยกำลังจะเปิดหลักสูตรใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือหลักสูตรเทคโนโลยีชีวผลิตภัณฑ์ ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับประธานหลักสูตรกันก่อนนะคะ ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอังคณาใสเกลือค่ะ เป็นประธานหลักสูตรที่กำลังจะเปิดใหม่นี้ค่ะ อยากจะสอบถามค่ะว่าหลักสูตรนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
หลักสูตรนี้นะคะเป็นศาสตร์ที่เราศึกษาเกี่ยวกับการสกัดสารที่อยู่ในธรรมชาติ ซึ่งสารที่ว่านี้นะคะเราก็ได้มาจากทรัพยากรชีวภาพในพื้นถิ่นของบ้านเราในภาคใต้บ้านเราเนี่ยค่ะแล้วหลังจากที่นักศึกษาสามารถเรียนรู้พื้นฐานในการสกัดสารได้แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถที่จะนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งทางการเกษตรทางอาหารได้นะคะทั้งอาหารปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อืมได้หลากหลายเลยนะคะ อันนี้ก็มีตัวอย่างของผลิตภัณฑ์มาด้วยใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าชีวผลิตภัณฑ์เนี่ยมี สินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่มีอยู่ในตอนนี้บ้างนะคะ ในตอนนี้อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่คณาจารย์นะคะและนักศึกษาได้ร่วมมือกันประดิษฐ์ขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะนี่เลยค่ะเจลแอลกอฮอล์นะคะที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าค่ะใช่ค่ะที่เรากำลังใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้นะคะบางคนบอกว่าใช้แอลกอฮอล์แล้วมือแห้งใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แอลกอฮอล์เนี่ยก็เป็นตัวที่ดึงน้ำออกจากมือเราแล้วเนี่ยนอกจากนี้ตัวมอยเจอไรเซอร์ก็เป็นสารเคมีถูกไหมคะเราก็เปลี่ยนจากมอยเจอไรเซอร์ทั่วๆไปมาใช้เป็นน้ำมันฟักข้าวนะคะน้ำมันฟักข้าวก็เป็นฟักข้าวที่
ค่ะ อื ม
ปลูกตามพื้นถิ่นพื้นบ้านเราเราก็สกัดเอาน้ำมันตัวนั้นมาใส่ในนี้นะคะมันก็จะทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีนี่เลยค่ะ ชาหมักนะคะชาหมักก็
ค่ะ
เป็นการนำชามาหมักกับเชื้อจุลินทรีย์นะคะที่
อืม
ที่เราคัดแยกได้แล้วเราก็เอามาหมักซึ่งในนี้ก็จะมีนะคะกรดอินทรีย์ที่ดีๆแล้วก็จำเป็นแล้วก็รวมถึงมีตัวโปรไบโอติกด้วยนะคะที่ทำให้ระบบสมดุลในลำไส้เราดีขึ้นนะคะ
ค่ะ มันช่วยให้ผอมไหมคะอย่างนี้
ใช้แล้วมันเป็นตัวดีท็อกนะคะเนี่ยอาจารย์น้ำหวาน
เออเดี๋ยวต้องขอทดลองแล้วค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วดีงามมากนะคะมีหลายสูตรนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรกาแฟนะคะสูตรชาเราก็สามารถจะดัดแปลงแล้วแต่พืชที่เรามีในท้องถิ่นเราก็ดัดแปลงได้อย่างเช่นเราก็เอาชาใบทุเรียนเทศมาหมักก็ได้ด้วยนะคะ
อื ม ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเรายังมีนี่เลยนะคะเป็นน้ำหมักปลาสูตรพิเศษ นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้สังเกตว่ามันมีตราแล้วนะคะเราขายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เป็นชื่อการทางการค้าที่เราได้จดทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบรนด์ของไฟอาร่านะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็ได้จดอนุสิทธิบัตรแล้วด้วย แล้วเราก็สามารถที่จะไปใช้เร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
อื
แล้วแล้ว
ม
by product ที่ได้จากการหมักนะคะ เรายังมีนี่เลย น้ำมันปลานะคะ
อ๋อค่ะ
ใช่แล้ว น้ำมันปลาไปทำอะไรคะ ทราบไหมอาจารย์น้ำหวาน
น้ำมันปลานี่น่าจะช่วยเรื่องความจำหรือเปล่าคะ
อ่าประมาณนั้นนะคะ มี
<laughs> สงสัยตอบผิด
ดี เอช เอ กรดโอเมก้า สามหกเก้า ในปริมาณที่สูงนะคะ
ค่ะ
ก็มีการเอาไปใช้กับสัตว์น้ำนะคะ ให้สัตว์น้ำกินแล้วทำให้มีภูมิคุ้มกันดีขึ้นด้วยค่ะนะคะ
อ๋อ ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน ก็คือผลผลิตจากปลา อันนี้ไปช่วยเรื่องพืช
ใช่
การเจริญของพืช
ใช่แล้ว
แล้วก็อันนี้ช่วยเรื่องสัตว์
ใช่
อ๋อ ไปใช้ทางการเกษตรหมดเลย
เรายังมีวงการความงามด้วยนะคะ นี่คือเซรั่มผลิตภัณฑ์ที่เราเอาสารที่เราสกัดมาจากจุลินทรีย์เป็นสารสีที่ชื่อว่าแอสตาแซนทีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นราชินีของสารต้านอนุมูลอิสระในบรรดาทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ดีที่สุดเลย
ค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นเซรั่มและทำเป็นครีม
อันนี้
นี่ก็วางจำหน่ายแล้วด้วยนะคะ
อันนี้เนี่ยเคยทดลองใช้แล้วค่ะขาวขึ้นค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราอยากให้หลายๆคนช่วยมาคอมเมนต์ให้เราหน่อย เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งวางขายนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อภายข้างใต้นี้ได้เลยนะคะเบอร์โทรที่อยู่ข้างใต้สามารถติดต่อได้เลยค่ะนะคะ
ค่ะ แล้วเหลืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเจลแอลกอฮอล์เหมือนกันค่ะ
อ๋อเป็นเจลแอลกอฮอล์
ตัวตัวนี้เป็นเจลแต่ตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทั่วไปก็เหมือนกันก็คือว่า
อ๋อ สีน่าใช้มากเลยชมพู
ใช่ใช่เราเราเราใช้สีจากธรรมชาติค่ะนอกจากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรามีในตอนนี้แล้วนะคะ เรายังมีหน่วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
เราสามารถจะขยายพันธุ์พืชนะคะ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจรวมถึงกล้วยไม้ที่หายากนะคะ
อืมน่าสนใจมาก
มีเยอะแยะมากมายกุหลาบต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่เราสามารถที่จะเอาแคลลัสของเขาอะค่ะ มาสกัดเอาสารสเต็มเซลล์ที่เอาไปใช้ประโยชน์ในเครื่องสำอางหรือว่าในทางการแพทย์ต่างๆได้อีกด้วยนะคะอาจารย์หวาน
ค่ะ ค่ะ อืมนอกจากจะได้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ยังช่วยอนุรักษ์พันธุกรรมพืชด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วรายวิชาที่น้องๆต้องเรียนเนี่ยเป็นรายวิชาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เริ่มตั้งแต่ปีแรกนะคะ ปีหนึ่งเราก็จะเรียนวิชาที่เกี่ยวกับการสกัดสารการใช้เครื่องมือพื้นฐานต่างๆในห้องแลบค่ะ
อือหือ ค่ะ
แล้วปีถัดไปนะคะ เราก็จะเรียนเฉพาะด้านไม่ว่าจะเป็นหมวดที่เกี่ยวข้องทางด้านเกษตร หรือว่าอาหารปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเรามีความรู้ที่แน่นแล้วนะคะ เราก็จะฝึกให้นักศึกษาเนี่ยไปฝึกงานหรือฝังตัวกับผู้ประกอบการข้างนอกนะคะซึ่ง
ค่ะ
วิชาที่มาช่วยเสริมในการที่จะทำหลังจากที่เขาสามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็คือวิชาทางการตลาดและดิจิทัลนะคะ เราจะต้องสามารถทำ marketing ได้
ค่ะ
ค่ะ จะสังเกตว่าตอนนี้นะคะเทรนด์เกี่ยวกับการขายสินค้านะคะ ที่เกี่ยวกับสุขภาพมาแรงมาก แล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
ทำให้มีตัวแทนที่ร่ำรวยขึ้นมาจากอาชีพนี้ได้ เพราะมีคอนเทนต์หรือการฝึกการเขียนการคอนเทนต์หรือว่าการ
อื ม
pitching นะคะ ก็คือนำเสนองานให้กับผู้ประกอบการให้เขาเห็นมูลค่าของสินค้าเราว่ามีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนก็ทำให้เป็นที่ต้องการของผู้ประกอบการได้อย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ อืม ก็สามารถเป็นผู้ประกอบการเองได้เลย
ใช่แล้ว
ครบเลย ตั้งแต่ผลิตเลยนะคะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ ถ้าน้องๆนะคะไม่อยากจะทำงานที่ต้องไปอยู่ในบริษัท อยากจะมีอาชีพที่เป็นอิสระ เราก็สามารถจะเอาชิ้นงานที่เราเคยฝึกงานหรือไปฝังตัวตอนที่เราไปทำสหกิจศึกษากับผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ มาต่อยอดแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะคิดคอนเทนต์จำหน่าย แล้วก็เอาไปขายได้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อ่า นอกจากประกอบอาชีพอิสระค่ะ แล้วถ้าในองค์กรเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างคะ
ในองค์กรนะคะ ก็จะเป็นงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ
ค่ะ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยในหน่วยงานต่างๆ รวมถึงทั้งเป็นตัวแทนขายสินค้าที่เกี่ยวข้องทางด้านเทคโนโลยีชีวผลิตภัณฑ์ได้ด้วยนะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็สามารถจะศึกษาต่อในแขนงที่เกี่ยวข้องก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ
อ่า ก็ต่อยอดไปอีกนะคะ
ต่อยอดไปได้มากมายค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าสนใจเนี่ยสมัครได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หลักสูตรเราเพิ่งได้รับการอนุมัติใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ แล้วก็มีความคาดหวังว่าน้องๆจะ มาเรียนกันเยอะๆ เพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือสามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการ หรือสามารถที่จะเข้าไปทำงานในหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้อย่างดีเลยนะคะ จากความรู้ที่ได้เรียนมาเรามั่นใจว่า สิ่งที่เราความรู้ของคณาจารย์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆนะคะ โน้ตฮาวต่างๆที่เรามีนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งรางวัลต่างๆที่อาจารย์ได้รับมามากมายจะเป็นตัวการันตีให้นักศึกษาได้มั่นใจได้ว่ามาเรียนที่นี่แล้วจบไปมีงานทำค่ะ
ค่ะ ก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอังคณาใสเกลือนะคะ ที่มาแนะนำหลักสูตรดีๆนะคะ ส่วนน้องๆนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดการเป็นนักศึกษารุ่นแรกของเทคโนโลยีชีวผลิตภัณฑ์ก็ต้องติดตามการรับสมัครตามประกาศของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะ อย่าพลาดนะคะ ขอบคุณค่ะ